ครับพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูทุเรียนที่ไว้ลูกถึง500ลูกครับ500ลูกนะครับต้นหนึ่งนะครับ ไว้กันยังไงนะครับไว้ได้ยังไงไม่ร่วงเลยเหรอฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแต่ตอนนี้บิ๊กแจ๊สหายครับบิ๊กแจ๊สหายไปไหนเนี่ย
ไม่ได้หายไม่ได้บิ๊กนุ
บิ๊กแจ๊ส โอ้ยคุณเนี่ยนะ
นี่ทำไมคนขึ้นไม่รอดิฉันเลยเนี่ย
โอ้ยขึ้นเร็ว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 
โอ๊ยพี่น้องแต่ก่อนขารอด้วยคุณบิ๊กนุคนนี้แกล้งดิฉันนะนี่ได้ทีเอาใหญ่เลย
นะครับเป็นไงครับ
เหนื่อยมาก
เนี่ย
คุณบิ๊กนุ
แค่นี้คุณเหนื่อย
พี่น้องแต่ก่อนขา
แค่นี้เหนื่อยนะครับ
จะไม่เหนื่อยได้ไงคุณดูความลาดชัน
คุณจะท้าผมครับตอนนี้ นะ
พี่น้อง นี่ ดูความลาดชันก่อน
ครับ
พี่น้องแต่ก่อนดูความลาดชันว่าสิ่งที่ดิฉันเจอมาคืออะไร
นะครับ
กว่าจะขึ้นมาได้บนนี้ก็
โอ้
บุญเท่าที่ดินผืนนี้แล้วอ่ะ
ทำไมคุณถึงไม่กิ้งขึ้นมาครับ
มันต้องกิ้งลงอย่างเดียว อันนี้เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาแต่อันนี้ไม่ต้องเข็นครกขึ้นเอง
นะอันนี้คุณหายเหนื่อยนะไปเราไปดูทุเรียน
ได้ข่าวว่าทุเรียนแปลงนี้
มันมีต้น500ลูกอยู่
มีต้น500ลูกอ่ะเซอร์ไพรส์เราแล้วแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าบอกว่าใกล้ตายแล้วอ่ะ
ใช่ครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า
คือใกล้ตายไม่ใช่ทุเรียน อ่ะ
นะครับผม
เราจะไปดูทุเรียนอย่างเดียวไม่ได้ต้องไปดูเจ้าของสวนด้วยไว้ได้ยังไง500ลูกอ่ะ
ดู ครับผมได้ข่าวว่าเจ้าของสวนหล่อมากพี่แจ๊คเลยยอมขึ้นเขามาเพื่อดูเจ้าของสวนโดยเฉพาะนะครับเรื่องของเรื่องนะครับที่ว่า
คุณบิ๊กนุ๊กคุณก็พูดอย่างนี้ตลอดเลย
เพราะว่าที่จริงฮะคุณดูทางรถมา
ไม่นอน เจ้าของสวน สวัสดีค่ะ
เนี่ย
ชื่ออะไรคะหล่อไหม
เนี่ย
คุณเทียบเขาไม่ได้หรอก คุณบอย แปลงนี้เนี่ยคือของคุณบอยมีทั้งหมดกี่ไร่หรือกี่ร้อยต้น
ใช่ครับ ก็ประมาณ400ต้น
400 ต้นอายุเท่าไหร่แล้ว
400
โอ้โหแปลงนี้เหรอก็30กว่า 20 กว่า 30กว่า
30กว่าแล้วคุณบอยอายุเท่าไหร่
ผมมา30กว่าเหมือนกัน
โอ้ยอยากกินอะไรอ่อนๆในช่วงนี้ฟันไม่ค่อยดี
เป็นไงครับผม มาคุณอ่อนครับ
อ่ะคุณบอยแปลงนี้ก็มีหลายรุ่นนะทั้ง 10 ปีทั้ง
ครับ
อะไรก็ว่าไปนะ
10 ปี15 20ปี 30ปี
10 ปี20 ปี30 ปีตั้งแต่
ครับผม
ใช่
ก่อนค่ะคุณบอยทราบไหมว่าไว้ตั้ง50ลูกอ่ะต้นหนึ่ง
500
500
ครับ
500ลูก
ไว้500ลูกอ่ะ
ใช่เนี่ยด้านหลังผมเนี่ย
ไว้ได้ยังไงคุณคิดอะไรอยู่ ด้านไหน
<laughs> นั่นนะครับ
ต้นนี้เหรอต้นเดียวนะ500ลูก
ต้นเดียวครับ
ต้นอายุเท่าไหร่พี่น้องเตะก่อนมาดู
ตามมาดูครับผมตามมาดูนานๆที่เราจะเห็นบ้างนะฮะ
ครับ
โห
เนี่ยครับ
อ๋อต้นใหญ่ต้นนี้นะฮะ
โหต้นใหญ่เนี้ยนะต้นนี้กี่ปีคะ
ใช่แต่ต้องลงไปอยู่ใต้โคนนะเพราะว่าใบอะไรมันยังบังอยู่บ้าง
ต้องคือเขาบอกว่าต้องไปอยู่ใต้โคนพี่น้องเตะกรขาเพราะว่า
อ๋อ ครับผม
ใช่เราจะมองเห็นหมดเลยครับ
เผื่อร่วงหล่นหัว โอ้ต้องมองเห็นหมดเลยพี่น้องเตะกร
ใช่ครับผมภาพมองจาก
ลาดชันอย่างนี้
ครับผม
คือคุณจะฆ่าดิฉันทางอ้อมใช่ไหมคะ
<laughs> เปล่าไม่ได้ค่านะแต่ว่าอยากให้มาดูว่าผมใช้แล้วมันติดดีจริงๆครับ
เดี๋ยวนะต้นนี้อายุเท่าไหร่
37ปี
นี่พี่น้องเตะกรขาคุณบอยอายุ37และต้นทุเรียนที่บอกว่าให้500ลูกก็อายุ37 537 5 3 7
ซื้อหวยเลยใช่ไหม
<laughs> อ่ะก็ระวังนะ
นะ
ครับ
คือต้นนี้37 ปีเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไง
เมื่อก่อนนี้แบบมันไม่ค่อยติดลูกนะ
มันไม่ค่อยติดลูกต้นโตอ่ะต้นใหญ่มากพี่น้องแต่ก่อน
ใช่
เพราะว่า
30 กว่าปี
เราปลูกด้วยธรรมชาติพอปลูกธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะถีบ
อืม
คือ
ลูกทิ้งเพราะว่าน้ำเขาจะเก็บน้ำให้เพียงพอ
อืม
ใช่
เพราะว่าเราอยู่ลาดชันอย่างเงี้ยการให้น้ำการอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่อุ้มน้ำเหมือนกับอยู่ในแปลง
ค่ะ ใช่เพราะราชชันอย่างนี้ไหลลงข้างล่างหมด
ถูกต้องครับผมแต่เนี่ย
ครับ แล้วมันติดน้อยด้วยแต่พอ
แต่
ติดน้อยเหรอติดน้อยเมื่อก่อนติดเท่าไหร่
หลังจากที่ผมใช้มามัน เมื่อก่อนติดอยู่แค่
50 60
ร้อยกว่าลูกแบบ
100
อ่า
เนี้ย
กว่าลูก
ใช่
ปีนี้
ใช่ปีนี้แบบ
500อันนี้500 นี่คือลูกโตแล้วนะที่คุณนับคุณไม่ได้นับเพิ่งคลอดนะ
ใช่ ไม่คือเอาแบบขนาดนี้ขึ้นไปเพราะมันอยู่หมดแล้วครับ
ขนาดนี้นะ
อ่า
นั่น
โอ้ย 500
พี่ลองดู
ไม่ร่วงแล้ว
ไม่ร่วงแล้วด้วย
นะ
พี่น้องเกษตรกรขา37 ปี
มา
500 ที่เรา
ครับผม
ผมเข้าพาพี่ไปดูแบบว่าใต้ต้นเลย
เคยเห็นมาสาม นี่ คุณบอยนะดิฉัน
พี่ดูไอ้กิ่งนั้นนะผมลองดูว่ามันอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้นะ30
โอ้
ลูก20 ลูก
แล้วใครปีนขึ้นไปโยงเนี่ย
อ๋อจ้าง
จ้างเขาไม่
เขา
จ้างเขา <laughs> ไม่กล้า
อ่ะแล้วนึกยังไงถึงว่า500ลูกครั้งนี้
คืออยากรู้ว่า500 ลูกเนี่ย ยาที่ผมใช้เนี่ยมันสามารถแบบพาอาหารได้ไหม
อ๋อก็คือเมื่อก่อนนะก็คืออยากไว้500แหละแต่บังเอิญว่า
ใช่แต่ว่ามันแบบไม่อาหารมันไม่พอมันเลยเอาไว้ไม่ได้
มาคุณเย็ดลงมาดูครับผมลงมาครับคุณเย็ดลงมาครับเราอย่าไปพูดกันไกลๆไกลๆต้นไปอยู่ใกล้ๆต้น
คุณบิ๊กนุคุณจะฆ่าดิฉันทางอ้อมตลอดเลย
คุณจะต้องมาเห็นของจริงนะครับนะ
แบบ
คุณบอยคุณจะทิ้งดิฉันไปไม่ได้นะ เนี่ย
ครับ
พี่น้องคุณบอยไว้ได้ยังไงเนี่ย
ผมก็ลองทดลองดูครับว่าที่ผมฉีดเนี้ยผมรู้สึกแบบว่ามันสามารถพาลูกผมไปได้หมดอ่ะพาลูกทุเรียนเลยใช่ครับ
พาไปได้หมดเลย คุณบอยอันนี้คุณบอยเป็นญาติกับพี่วิชิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เป็นญาติฝั่งไหนคะ
ญาติฝั่งเมียครับ
ฝั่งภรรยา
ใช่ครับ
<laughs> คือพี่วิชิตอะใช้ดีก็แนะนำให้ครอบครัวคนในครอบครัวใช้กันหมดเลยไม่ว่าจะพ่อตาแม่ยายแล้วก็น้องภรรยา
ครับผม ครับผม
และปรากฏว่าปีนี้เนี่ยคือได้แบบ500เลยนะนี่คือประวัติศาสตร์ของคุณเลยนะคุณต้องจารึกเลยนะ
ประวัติศาสตร์จริงๆ
ประวัติศาสตร์จริงๆนะอายุ37คุณบิ๊กนุ
แล้ว ครับผมแล้วคุณดูลูกนะไม่เป็นหางเป็ดตูดเป็ดเลยนะ
ครับ ไม่มีเลย
ไม่มีเลยผม
ที่ลูกบิดลูกอะไรไม่มีนะ
สวยมากครับ
ครับ
และอาหารเขาพอเพียงพอมากเลยนะ
ถ้าเราให้อาหารพอพี่น้องเกษตรกรขา500ลูกนะต้องเติมอาหารให้เขาบ่อยๆและฉีดให้พอ
อันนี้ถ้ามีเวลานับให้ดูเลย
ขึ้นเลยครับผม
ถ้ามีเวลา
<laughs> ยุกอีกนะ
พี่น้องเกษตรกรขาของจริงนะ
อ๋อผมรู้แล้วคุณพิเจษขึ้นครับนับลูกให้พี่เกษตรกรได้ดูเลยครับว่า
ครับ
ให้ฉันขึ้นไปบนนี้ได้ก็บุญแล้วนะคุณบอยใช้สูตรอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวนะต้องถามว่าใช้มานานแค่ไหนแล้ว
ครบจริงหรือเปล่า ครับ
ผมใช้มาประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็คือผลผลิต
เริ่มตั้งแต่ที่ไปผมพี่บอกว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้นะผมก็แบบว่าเริ่มแบบว่า
ค่ะ
พี่โม้ว่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช้มา
ตอนนั้นที่เราใช้ยังไม่ออกลูกนะยังไม่ออกดอก
ไม่คือผมก็แบบว่าเริ่มใช้มาแต่เห็นแบบว่ามันการเปลี่ยนแปลงว่าใบมันสวยพวกนี้สวยขึ้น
อ่า อืม อ่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้พอมันเริ่มมีดอกแล้วทำไมดอกมันก็สมบูรณ์ดีนะตอนนั้นผมว่ายังแปลกๆอยู่
ค่ะ
พอดอกมันสมบูรณ์อะไรผมก็แบบว่าเนี่ยพี่มาถึงจุดนี้เลยฉีดมาฉีดมามาเห็นอีกทีก็500ลูกเลย
500 ลูกเลย
แล้วไม่ร่วงเลย500 ลูก
ใช่
โอ้ แล้ว
คือพี่น้องเกษตรกรขาเราเคยเห็นนะต้น30 40 50 ปีไว้100 กว่าลูก 200แต่นี่37
ใช่ครับผม
ปี
500 ลูก
ไว้ 500 ลูกแล้วก็ร่วงน้อยมากไอ้ที่ร่วงคือลูกที่ไม่สมบูรณ์
ครับผม
นะ
อันนี้ที่ว่ามันร่วงอ่ะก็คือแบบ
ร่วงมาจากต้นอื่นด้วยไหลลงมาที่บน
คนอื่น
ถามว่ายังไงเนี่ยครับคือถ้าลูกไหนมันไม่สมบูรณ์มันแตกนะ
มันก็จะตัด
ไม่สวยใช่
มันจะสลัดของมันเองเลย
สลัดของมันเอง ตามธรรมชาติพี่น้องเกษตรกรขาถ้าต้น
ใช่ ลูกไหนไม่สวยก็ตัดเอาเอง
ใช่
ลูกไม่สมบูรณ์ต้นเขาจะคัดทิ้งเก็บไว้ที่ลูกที่สมบูรณ์แล้วคุณบอยเนี่ยอาหารเติมตลอดเลยเติมไม่อั้นเลยนะเพราะฉะนั้น
อาหารพอ
ถ้าอาหารพอนะ อัตราการร่วงก็จะน้อยเพราะคุณบอยฉีดสูตร 3.4 ได้ข่าวว่าชอบมากเลยสูตร 3เนี่ย
ชอบ
นี่เป็นชอบสูตร 3เหมือนคุณลูกทิ้งเลย
<laughs> มันเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังดิ
คือสุสานนี้พอแบบว่าเราได้ฉีดนะมันจะรู้สึกแบบว่าทรงมันสวยวิ่นขั้วเลยมันแข็งแรงหมดนะ
นะ
นะ
เป็นไงล่ะ
แล้วโอกาสที่แบบมันจะร่วงมันมีแค่2%อ่ะ
นะ 2%
2% นะ
ใช่
นะ
เกษตรกรพูดเองนะพี่น้องเกษตรกรขาและเกษตรกรวัยรุ่นน่ะเขาไม่มานั่งโกหกกันหรอกนะวัยยุคใหม่อ่ะวัยรุ่นสร้างตัว
อันนี้คือฉีดจริง
ฉีดจริงแล้ววันนี้นัดคนฉีดมาด้วย
ได้ เนื้อน้องมาแล้ว
ยืนรออยู่วะคุณบอยก็ไอ้นี่เขาหลายรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่
กินข้าวกันอยู่พี่น้องเกษตรกร
ครับ
นี่ต้นนี้คือไฮไลท์มากเลยอายุ37ไว้ลูก500 ลูก
500 ลูกครับผม
ไม่ร่วงเลยแล้วก็ต้นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายแต่มีเด็ดกว่านี้อีกคุณบิ๊กนุ
ครับ
เห็นบอกว่ามีต้นที่ตายใกล้ตายแล้วอะตอนนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่เหลืออยู่ประมาณ3 นิ้วตอนนี้มีลูกนะ
มีลูกแล้ว
ใช่
จริงเหรอไป
ไป
ดูพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ดูกันครับผม นะ
โอเคครับไปผมพาไป
คุณขึ้นเองนะครับคุณแจ๊คไม่มีใครช่วยพยุงขึ้นนะครับนะ
พี่น้องเกษตรกรขานะไหนๆก็มาแล้วก็ต้องฉีดให้ดูเดี๋ยวหาว่าไม่ได้ใช้จริง
นะครับ
แล้วขวดนี่วางไว้ทั่วเลยนะวันนี้
นะ
คุณบอย
ครับ
อันนี้สูตร 3.4 แล้วจับใบมีไหมเนี่ยได้เอามาขึ้นมาไหม
มาวันนี้ผมไม่ได้ใช้
นั่นไง ไม่ได้ใช้
ไม่เป็นไรนะครับผมนะ
สูตร 3.4 ถัง200 ลิตรได้เท่าไหร่คะคุณ
ไม่เป็นไรให้บิ๊กแจ๊สลงไปหยิบให้
คุณบอย
นะครับผมอ่ะครับผม
อันเนี้ยลงมือเลยมาผมผสมอ้อยดู
ลงมือเลยไม่ต้องเยอะครับลงมือเลยนะ
<laughs>
นะ นี่
อันเนี้ยผมใส่แค่200นะ
ครับ 200
200ก็ประมาณ3 ฝาหน่อยๆ3 ฝาก็พอเพราะของเราเป็นสูตรเข้มข้นพี่น้องเกษตรกรค่ะ
หนึ่ง นะเตรียมจนมากครับ 2
2
แต่ถามว่าแบบว่ามือผมจะเปื่อยจะอะไรไหมไม่มีเลยด้วยนะ
ไม่มี
ครับผม
นี่พูดเองนะพูดเองนะไม่เหม็นไม่อะไรเลย
ไม่มีอาการแบบข้างเคียงอะไรก็ไม่มีนะครับ
พอ เนี่ยพี่น้องเกษตรกรค่ะเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะคะไม่ได้อิงนิยายวันนี้เรามาผสมกันให้เห็นเลยนะคะ
นะเห็นไหม นะ นะครับ
เมื่อกี้อ่ะสา
เดี๋ยวให้น้องฉีดก่อนเลยคลิกนี้
มฝา นะฮะ
ให้น้องฉีดก่อนเลยนะ
ครับ
อันนี้ก็3ฝาเท่ากันนะแต่3ฝามัน 8,180
อันนี้สี่ ที่ผมไปผสมอยู่นะ
อันนี้สูตรของเขา
สี่ ส่วนของเขานะครับนะตัวผมเห็นน้ำแล้วผมอยากกิน
ครับ
น้ำส้มมากเลยนะ
ไม่ใช่ฉันนึกถึงไอ้นี่
ครับ
นะ แล้วก็คน นะไหนไม้
ไม่ต้องใช้ไม้ครับไม่ต้อง
มือเลย
โอ้
นี่ เป็นไงล่ะคันไหมไม่คันไม่แสบไม่เหม็นคุณเบาๆน้ำหก
น้ำกระชอก
มือคนใหญ่อ่ะ
อืม
นั่นไงนารายเพิ่มฤทธิ์เอานาราย
อ่า
มาแล้วเธอรีบมาแล้วนะ
เพิ่มฤทธิ์มาก่อน
ครับ
พี่น้องเกษตรกรขาจับใบของหมดเพิ่งสั่ง
นะ
ครับ
นี่ครับ
<laughs>
เหมือนพ่อจะรู้ว่าเราต้องการพ่อหยิบมาให้
ครับ
นะมาครับ
หนึ่งฝาเปิด
เปิดสิคะ
คุณบิ๊กนุ้อ่ะคุณก็ใช้แรงงานเด็กตัวเล็กๆเนี่ย
โอ้โหนะ นะ นะ
จับใบพี่น้องเกษตรกรของเราไม่มีสีไม่มีกลิ่น
นะ
นี่มีความเจ้มจนหนึ่งฝาพอหรือคุณบอยมีสูตรอื่นจะใช้อีกกี่ฝาฝาเดียวพอไหมคุณใส่เท่าไหร่
ใช่อยู่30เองครับ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าฝนมันไม่ตกนะ
อ๋ออันนี้ฝนตก
แต่ถ้าอากาศแบบนี้ใส่50ได้อยู่
เดี๋ยวให้น้องเขาไปฉีดก่อนนะครับนะ
พี่น้องเกษตรกรขา นี่คือต้นไฮไลท์ของเรา อย่างที่บอกนะนอกจากต้นที่ไว้ลูก500ลูกนะคะนอกจากต้นที่ไว้ลูก500ลูกแล้วต้นนี้ไฮไลท์มากเซอร์ไพรส์มาก
พี่แจ๊ด
อ่า
ทำไมคะคุณ
มันตายไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ยังไง
มันตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
มันฟื้นมาอีก
เหลือครึ่ง
พี่แจ๊ดระวัง ระวัง
อะไรคุณ
พี่อย่าไปเตะมันแรงๆนะเดี๋ยวมันจะล้ม
คืออย่างนี้พี่น้องเกษตรกรขาต้นนี้เจ็ดเป็นยังไงใกล้ตายแล้วใช่ไหม
มันตายไปแล้วครับ
มันเหลือซีกหนึ่งแล้วพี่น้องเกษตรกรขา
ตายไปแล้วผมมันตายแล้วมันเหลือท่อลำเลียงอยู่แค่ซีกเดียวนะครับคือซีกฝั่งนู้นนะครับ
แล้วคุณทำยังไง
ใช่ ผมก็แบบว่าเอายาที่พี่ชายพี่เคยผมอะให้มา
ไอตัวดูมันจะช่วยได้นะครับ
แล้วก็เรามาทาดูอะ เนี่ยมันหายเลย
หายแล้วก็แตกยอดมีลูกด้วย
แต่ผมสงสัยว่าเออแล้วไส้มัน <laughs> ทำไมมันยังอยู่ได้
ฝั่งนี้มันมีไอ้นี่ท่อน้ำเลี้ยงมันฝั่งนี้มันมีไง
ท่อลำเลียงอยู่ฝั่งนู้นมีอยู่นะครับ
แต่เวลาคุณฉีดครั้งต่อไปนะนาลายพี่บดีกับผูกกับบิ๊กแจ๊สอ่ะคุณฉีดแผลไปเลยนะ
แล้ว ผมก็สงสัยนะเนี่ยมันหอกแบบแดงแบบเนื้อมันขึ้นมาแดงเลยนะ
ใช่
มันสร้างเนื้อใหม่
สร้างเนื้อใหม่ครับ
ใช่
นะ
เนี่ย
คือฝั่งเนี้ยมันจะสร้างเปลือกขึ้นมาใหม่นะครับตรงนี้อันนี้คือ
สร้างเนื้อเยื่อมาใหม่
ที่จริงนะครับเนื้อมันจริงๆมีแค่นี้เองฮะส่วนที่เหลือเนี่ย
ซีกหนึ่ง
ไม่
ตายหมดแล้ว
พี่เหลือแค่ตรงเนี้ย
อย่า ไปทำ
ใช่
เนี่ยเหลือแค่ตรงนี้
ตรงนี้
ไอ้แกนกลางเนี่ยตายไปแล้ว
เนี้ยเหลือแค่นี้จริงๆเลย
ใช่แกนกลางตายไปแล้ว
ครับ
ไม่เหลือแล้วเนี่ยแกนเท่านี้เนี่ยแกนมันเนี่ยตายหมดแล้วนะครับ
แกอยู่ๆมันก็สร้างเนื้อขึ้นมาเนี่ยรอยที่มันแตกแล้วเนี่ยครับ
นะฮะ
เพราะนั้นคุณบอยคุณเอาเวลาคุณฉีดนาลายพริกแผ่นดินน่ะคุณผสมผงบิ๊กแจ๊สนะแล้วคุณฉีดให้รอบๆต้นนะแล้วคุณก็ฉีดที่แผลด้วยนะฉีดทะลวงไปเลยแล้วใส่ตัวไอ้เนี่ยผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้คุณไอ้ตัวแมลงอ่ะฉีด
ครับ อ๋อ เนี่ย
อ่า
ดูนะแล้วทีนี้มันแบบขยายเนื้อไวมากแตกเลย
ใช่
ใช่และอาหาร
นะ
เนี่ย
เขาดีด้วยไง นะโอ้พี่น้องเกษตรกรเหลือเชื่อนะจากใกล้ตายนี่เขาพูดเองนะเนี่ยเหลือซีกหนึ่ง
ใช่ครับ
<laughs> แต่ก็มีลูกให้กี่ลูกกันเนี่ย
เหลือ 3 นิ้วไม่ใช่เหลือซี่เหลือ3 นิ้ว
3 นิ้ว
3 นิ้วจริง
แล้วมีลูกเนี่ยแตกยอดสร้างเนื้อใหม่ๆ
ผมยังไม่กล้าแตะเลยนะผมกลัวมันโค่น
โอ้ยอย่าไปแตะแรงคุณอ๋อเห็นผลจริงคุณบอย
ๆครับ
เชื่อหรือยังเนี่ย คือพอเห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
ถามว่าผมเชื่อไหมผมเชื่อนานแล้ว
เชื่อนานแล้วอันนี้ใช้เวลากี่วันกว่าเขาจะแตกมาใหม่เนี่ยหลังจากฉีด
<laughs> ที่ผมใช้มันนะ กว่าที่มันจะแตกเนี้ยประมาณ10 วันถึง15 วัน
10 วันแตกอย่างนี้เลย
ขยายเลย
ขยายเลย
ใช่
น่ะเห็นผลเร็วไหมอ๋อใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงและเห็นผลเร็วด้วย
แล้วก็เนี่ยถ้าผมไม่เชื่อก็มาดูเลยเนี่ยที่ผมฉีด
เนี่ยซีกหนึ่งเลย
<laughs> ใช่
โอ้นะอย่าลืมนะฉีดที่ตรงนั้นด้วยนะ
แบบ ใช่
ผมชักอยากจะชิมลูกของต้นนี้แล้วสิ
ไม่ คุณอย่าคุณนะ
ไม่เราอยากรู้ว่าต้นที่เขาใกล้ตายเนี่ยลูก
พี่น้องเกษตรกรค่ะ
เนื้อมันจะเป็นยังไงใช่ไหม
ออกมาเนี่ย เนื้อเป็นยังไงรสชาติจะแบบไหนนะครับ
นะ กี่ลูกคุณบอยเนี่ย 4-5 ลูก
9 ลูก
9 ลูก
9 ลูกเลขมงคลด้วยนะครับนะ
สาธุขอเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ
นะ
ครับผมสาธุ
พี่น้องเกษตรกรค่ะเดี๋ยว
ครับผม
แล้วก็เนี่ยครับนวดกำลังฉีดอยู่
เรา ไปดูวิธีการฉีดกันนะคะเมื่อกี้เราก็ผสมให้แล้วเดี๋ยวไปฉีด
ครับผมไปดู ผม
อันนี้ฉีดลูกโดยตรงเลยให้เขาไม่ต้องให้โชคนะโฉบๆเอานะเ
นู่นครับ ครับ
นะ
พราะเราใส่จับใบไป
ไม่เป็นไร ครับอ๋อให้น้องฉีดไปเลยเพราะว่า
เขามือชำนาญอยู่แล้ว
ตามใจน้องเขาแล้ว
ใช่ครับ
เอามาดูพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ตามใจน้องไปเลยนะเชิญครับผม
ตามใจน้องน้องฉีดเลย
นี่ครับโอ้โห สองหนุ่มเขากำลังฉีดยากันอยู่
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรค่ะ
คุณเจษเหนือใช่ไหมครับโอ้โหโอ้โหค้ำต้นไม้นะ <laughs> นี่แหละครับ
ดิฉันไม่กล้าค้ำต้นนั้นน่ะ
เนี่ยพี่ดูตอนนั้นนะที่เราดูเห็นอยู่นะ พี่ลองไปอยู่ใต้โคนดู
โอ้ดกใช่ไหม
ครับ
กี่ร้อยลูกน่ะ
ก็น่าจะประมาณ400ได้อยู่
โอ้นี่เวลาตัดเนี่ยคงจะลำบากการขึ้นลงมากเลยนะ
400 ได้
อ๋อ
หรือชักรอก
ไม่ครับก็คือ <laughs> เอารถ ขึ้นทางฝั่งนี้ได้
อ๋อมีฝั่งโน้นแล้วคุณให้ดิฉันขึ้นมาฝั่งนี้นะ
ฮะ <laughs>
คุณเอารถไปรับดิฉันฝั่งโน้นเลยนะ
นะ
พี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการฉีดกันนะจ๊ะ
แล้วเนี่ยที่ผมบอกว่านั่นพี่ดูนะมันเหมือนกับว่าเป็นท็อปเป็นอะไรพวกนี้นะ
ครับผม
แล้วก็มันเลยแบบเสียหายเป็นครึ่งเป็นครึ่งเลย
ร่องรอย ใช่เพราะไปกินไปเยอะเลยครับ
ใช่
อันนี้มันหายหมดเลย
พี่ดูครับตอนนั้นนะที่ผมบอกว่ามันหายหมดแล้ว
ครับผม ต้นนี้
พี่มองเห็นไหมที่แบบ
หักไปครึ่งต้นเนี่ย
ใช่ครับ
ต้นนี้หักเรื่องฟันทิ้ง
หักเลย
หักเองใช่ไหมฮะ
ใช่
เพราะว่ามันมีร่องรอยของท็อปอยู่นะ
ท็อปครับ
ท็อปกินเข้าไปต้นหักครึ่งเลยนะฮะ คุณแจ๊ดคุณไปไหนคะ
ดิฉันก็มาฉีดยาสิคุณ
<laughs> ทำไมคุณไม่รอ
รอคุณทำไมคุณไม่แข็งแรงไงสู้ดิฉันไม่ได้
นะครับพี่น้องเกษตรกรครับนะเรามาดูนะฮะเนี่ยน้องเขาฉีดยากันอยู่นะครับ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรนะคะวิธีการฉีดอันนี้คือฉีดที่ใบที่ยอดลูกเลิกฉีดได้หมดนะ
ครับ
เนี่ยวิธีการฉีดง่ายๆและไม่ยุ่งยากนะคะ เนี่ย นะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะฉีดแบบนี้แหละนะคะ
ครับนะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะพี่น้องเกษตรกรขออย่างที่เราบอกว่าใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงแล้วก็ที่สำคัญคุณบอยไม่ได้ปลูกแค่ทุเรียนมังคุดเยอะมาก
นู่นครับ
มังคุดกี่ต้น
ก็400-500ได้อยู่ครับ
นะ
400-500 ต้นบ้านอื่นเนี่ยที่อื่นเขาติดกันยากมากเลยปีนี้ของใครของคุณติดดกจังเลยอ่ะ
ที่ผมใช้ก็เนี่ยผมก็แบบว่าฉีด
อานิสงส์จากทุเรียน
ใช่
พาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปครับ
ต้นไหนที่เป็นลูกบ้าง
มันก็เป็นหมดทุกต้นนะครับ
ไปดูพี่น้องเกษตรกรค่ะไปดูมังคุดกันดีกว่า
ครับผม แต่ก่อนดูมังคุดเนี่ยผมที่ดูต้นนี้ก่อน
ต้นไหนคะ
ต้นนี้เป็นท็อปนะครับหักไปครึ่งต้นแล้วเห็นไหมฮะ
อ่ะ
อ้าวจริงเหรอทำไมดิฉันมองไม่เห็นเนี่ย
นี่
นะ
นี่ก็ต้นท็อปนั่น
นี่ก็ต้นท็อปนะครับแต่ว่าให้ดูต้นนี้ครับความมหัศจรรย์ของต้นนี้นะครับเห็นไหมฮะเขาหักไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะแต่ก็ออกลูกออกหลานให้คุณแจ๊ดได้มากินอยู่นะคุณแจ๊ดนะ
<laughs> ดู
โอ้นะคุณบิ๊กนุ
คุณไม่ต้องไปมองหนุ่มๆครับ ผมให้มองทุเรียนครับไม่ให้มองหนุ่มๆ
อันนี้ต้นท็อปพี่น้องเกษตรกรขาหัวด้วนมาแล้วหัวด้วนหัวด้วน
นะครับ นะ
อันนี้แตกยอดแตกแขนงมา
นี่ไอเราก็สายชี้อันนี้ต้นนี่หัวด้วนนะ
ดิฉันดูวิธีการฉีดยา
ก็เดี๋ยวไปมองหนุ่มอยู่นู่นแหละคุณเนี่ยนะ
เนี่ยติดกี่ลูกกับพี่น้องเกษตรกรแล้วมีดอกด้วยนะจะออกใหม่มาด้วย
อันนี้ครับผม นะ
นะอ้าวนะพี่น้อง
ครับ
โอ้
เกษตรกรค่ะเนี่ยถ้าไม่ดีจริงเขาไม่ได้ใช้หรอกนะอันนี้ใช้ดีแล้วก็ใช้ต่อตลอดแล้วก็ใช้กับพืชอย่างอื่นด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปดูมังคุดคุณ
นี่แหละครับ ใช่ครับนะ ไปดูมังคุดกันต่อครับผมไปจ้า ครับผมพี่น้องเกษตรกรครับ นะฮะตอนนี้นะครับเราก็ทำการขึ้นเขาลงห้วยกันมานะพี่แจ๊คคุณเป็นไรครับนะฮะเนี่ยครับวันนี้นะครับนะผมพามาพี่น้องเกษตรกรมาดู
คนจะหงายหลังนะ
มังคุดอีกนะครับมังคุดที่นี่นะครับปลูกแซมกับทุเรียนเนี่ยทั้งหมด400ต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับมังคุดเนี่ยเป็นพืชอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่เมื่อตอนที่เดือนประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ผมเคยบอกแล้วนะครับว่ามังคุดเนี่ยปีนี้จะเป็นปีทองของมังคุดเลยนะครับราคาจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นน่ะหลายๆท่านนะครับก็เริ่มที่จะออกผลผลิตกันละ
ค่ะ ค่ะ
กี่บาทครับตอนนี้ นะเดี๋ยว
ตอนนี้กี่บาทไม่รู้แต่ตอนนี้เหนื่อยมากพี่น้องเกษตรกรค่ะ
นะครับนะฮะนอกจากมังคุดนะฮะเราจะมีมังหมูครับตอนนี้นะมันออกเต็มตัวเลย
มันออกเต็มหน้าเลยพี่น้องเกษตรกรขานะแปลงนี้นะทั้งทุเรียนทั้งมังคุดผลผลิตดีแน่นอนนะคะคุณบอย
นะ ครับ ครับ
นะคะคุณบอยท่า
คุณบอย คุณบอยครับเดี๋ยวนั่ง
ใหม่ เราต้องนั่งพี่น้องเกษตรกรขาเพราะที่ลาดชันมากถ้ายืนนี่บิ๊กแจ๊
นะ ครับผม
ครับ
กก็กลิ้งเป็นหมูตก
ครับพี่น้องเกษตรกรครับนะเดี๋ยวให้ผมสัมภาษณ์คุณบอยก่อนนะครับนะพี่บอยครับ ไอ้มังคุดที่นี่เนี่ยที่เนี่ยนะฮะ
ครับ โอเค <laughs> นี่แหละ
<laughs> มังคุดที่นี่นะครับนะ
ครับ
มันมีปัญหาอะไรไหมครับเพราะว่าหลายพื้นที่ปีเนี้ยไม่ค่อยออกกันเลย เพราะว่าในหลายพื้นที่เนี่ยมังคุดไม่ค่อยออกกันแต่ที่นี่มันไม่ออกดกอย่างฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันผมว่าที่ถ้าว่าความรู้สึกของผมนะ
ที่ ครับ
ผมฉีดยาทุเรียนใช่ไหม
ครับ
อานิสงส์ใช่ไหม
ใช่เหมือนกับว่าเอายาทุเรียนเนี่ยมาลง
โฉบเลย
ใช่แล้วก็มันก็แบบว่าของคนอื่นไม่ออกแต่ของผมออก
นะ
นั่นไงนี่แหละส่วนใหญ่ที่เราเจอ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขายถ้าทุเรียนระยะให้ผลผลิตนะสูตร3สูตร4คุณโฉบมาที่มังคุดเลย
ครับ
ครับผม
นะโฉบมาที่มังคุดเลยพอเขาเริ่มที่จะติดดอกก็ค่อยถอดสีออก
นี่ถ้าสมมติถ้าผมรู้ผมตั้งใจฉีดด้วยนะ
<laughs>
อะไรตั้งใจใช่ไหม
ไม่ถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้
ถ้าผมรู้อ่ะ
ถ้ารู้อย่างนี้ฉีดนะ
ใช่
อันนี้คือไม่ตั้งใจฉีดมัน
ใช่นะฮะ
นะแต่ก็ออกผลผลิตดีนะครับออกเยอะเต็มต้นเลยนะลูกใหญ่ด้วย
โอ้
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใบสวยด้วยคุณบอยเห็นบอกว่าใบออกมาสวยใช่ไหม
คุณบอยครับเดี๋ยวผมถามว่า
ใช่ เนี่ยผมเริ่มสงสัยเนี่ยดูมันมาแบบเป็นถึงกิ่งล่างนะ
ครับผม
เนี่ยครับ
<laughs>
<laughs> ที่ผมว่ามันแปลกๆอยู่
พี่น้องเกษตรกรขาเทปนี้นะเทปมังคุดนะพี่น้องเกษตรกรอาจจะเห็นอิริยาบถของพวกเรานะเราก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างยืนก็บ่อยแล้วก็นั่งบ้าง
นะ นะ
นะและทีมงานตากล้องนอนแล้วค่ะเรานั่งแต่ทีมงานนอนนะพี่น้องเกษตรกรค่ะคือต้องบอกว่าภาคใต้อะเขาไม่เหมือนภาคตะวันออกหรือไม่เหมือนที่อื่น
นะ ครับ
นะคะเพราะพื้นที่อย่างที่เราบอกคุณบิ๊กโนเป็นไหล่เขาเพราะฉะนั้นลาดชันมากเพราะฉะนั้น
ครับผม ใช่ผม
เราต้องระวังตัวเป็นอย่างมากนะคะเราเสี่ยงชีวิตคุณทำประกันมา
<laughs>
นะคือเจ้าของสวนเขาชินแล้วเพราะเขาขึ้นลงขึ้นลงหลับตาขึ้นหลับตาลงเขาก็รู้แต่เราเนี่ยและโดยเฉพาะบิ๊กแจ๊สผอมๆอย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้บนตรงนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะถือว่าเก่งมากแล้ว
นะ ครับ นะ
แล้วได้มาเห็นเหนื่อยไม่เหนื่อยนะมาเห็นพี่น้องเกษตรกรได้ผลผลิตดีดีใจอ่ะโดยเฉพาะมังคุดอ่ะ
<laughs>
นะคุณบอยคุณปลื้มใจขนาดไหนเนี่ย
ครับผม ครับ
มันปลื้มมากนะสำหรับที่แบบว่าผมได้เห็นแบบว่าผลผลิตที่ออกมาจากที่เราไม่เคยได้ไง
ปลื้มมากเลยนะ ใช่
พอแบบมันได้เยอะมันความรู้สึกมันมีกำลังใจเยอะขึ้นกว่าเดิม
โอ้ ใช่ใช่นะแล้วของเรา
อ่า
เมื่อก่อน
ไม่แพงด้วยนะ
แล้วเมื่อก่อนผมจะขายแล้วนะ <laughs> ใช่
เอาจริงจะขายถอดใจแล้วใช่ไหมทั้งแปลงเลยนะ
ยอมใช่
อ๋อพี่น้องเจกับคุณบอยบอกยอมแล้วทั้งทุเรียนน่ะเป็นท็อปเยอะมากเลยทั้งแปลงแล้วก็มังคุดก็ไม่ได้ผลกะว่าทุเรียนเป็นท็อปจะเอาผลผลิตจากมังคุดมังคุดก็ไม่ได้ผลอีกกะว่ายอมแล้วจะขายแล้วทุกวันนี้ไม่ขายแล้วนะขาย
นะมังคุดก็ไม่ได้ผล นะ ครับ
เออ
ทุเรียนกับมังคุดแทน
ตอนนี้ใช่ขายผลผลิตแทนแล้ว
และผลแล้วต้องบอกว่าลดต้นทุนไปเยอะไหม
<laughs> เยอะครับ
นะ
เยอะเลยนะ
ถ้า100ก็ผมลงทุนแค่20 บาทนะ
นะ
นะพี่น้องเกษตรกรสมมติว่าถ้า100อ่ะเมื่อก่อน100อ่ะครั้งนี้ลงทุน 20ลดลงไป
นะ
80% เลยพี่น้องเกษตรกร
นะครับผม
ใช่
ขาถือว่าสุดยอดมากๆนะอันนี้เราไม่ได้โม้แต่คุณบอยพูดจริงนะ
ครับผมคนพูดเองนะเราไม่บอกนะ
เราไม่ได้บอกนะ
ครับ
นะคะแล้ววันนี้คุณบอยอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรอะไรบ้างคะที่ดูอยู่
ครับ
อ๋อถ้าว่าคนไหนที่แบบว่าลองใช้ดูเหมือนผมก่อนนะตอนนี้ผมก็ไม่ได้บอกให้เชื่อนะแต่ทดลองลองใช้ดู
ครับ นะ
เพราะว่าตอนนี้เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อแต่พอใช้ดูผมบอกว่าอยากให้พี่น้องได้ใช้กัน
ค่ะ นะคะใครไม่เชื่อก็ขับรถผ่านอยู่ข้างถนนเนี่ยแวะมาดูได้แต่อย่ามาขโมยนะ
ครับ ใช่
<laughs> ติดกล้องวงจรปิดแล้วก็มีอะไรด้วยนะ สูตรที่จะต้องใช้สำหรับมังคุดนะคะ
ใช้สูตรไหนบ้างครับพี่บอย
ผมฉีดอยู่สูตร3สูตร4
นะสูตร3สูตร4พอออกลูกปุ๊บเนี่ยคุณใช้สูตร2กับสูตร3นะ
ใช่ครับผม
ครับ
ลูกมันจะได้โตเพราะถ้าใช้สูตร4เดี๋ยวมันจะเล็กมันจะสุกเร็วเพราะนั้น
อ๋อ
อ่า
พอออกดอกแล้วนะคะคุณก็3ขอสูตร4ออกใช้2กับ3 เลยแล้วสูตร4ค่อยเติมทีหลังเพราะว่าสูตร2
อ๋อ
อ่า
ก็จะขยายลูกสร้างเนื้อ
เพราะว่าเนี่ยพอวันฉีด ที่พี่ให้มาก็คือฉีดสูตร2ก่อน
อ่า
แล้วก็ทีตอนนี้ผมมาฉีดสูตร3สูตร4แล้ว
อ่านะ
นะคะนะ
ครับ
เขาจะเก็บแล้วนะครับเพราะว่าผม
พอจะเก็บแล้วแล้วจะเก็บเมื่อไหร่เนี่ย
เห็นลูก จริงๆอ่ะมันเอาทำมาคุดคัดเลยแล้วฮะ
ได้ข่าวว่ากำลังจะสุกอยู่ต้นหนึ่งไม่เชื่อหรอกว่าอยากรู้ไหมพี่น้องเกษตรกรอร่อยขนาดไหน
ไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่าลูกโตด้วย
เดี๋ยว
ไปไกลไหม
ไม่ไกลเลย
จะไปอีกเหรอครับ
ขาลงใช่ไหม
<laughs> ที่อารมณ์
เดี๋ยว
ไปชิมสิคุณ
จะไปเหรอครับ
ไปชิมไปพี่น้องเกษตรกรไปชิมกับบิ๊กแจ๊สคุณบิ๊กลูกไว้
ครับครับ
ไม่ได้ไปอีกเหรอครับเนี่ย
เอาไปชิมกันค่ะคุณบิ๊กนุ๊กคุณลุกก่อนแล้วก็ประคองดิฉันไป
คุณกิ้งไปเลยครับคุณกิ้งลงไปเลยนะ
ลงทางไหนอ่ะ
นะ นี่ไงทางเดินมีนะฮะเดินไป
คุณไปยืนตรงนั้น
แต่ จะลงตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ลงมือ
อ่ะไหนไหน
นะ เหนียวดู
โอ้ยเสี่ยงชีวิต
เดินไปแล้วครับผม ไป
อันนี้คนอื่นเขาเสี่ยงมาไลดิฉันเสี่ยงชีวิตมาเลย
ครับไปนอกเสร็จก่อน
ต้นนี้ใช่ไหมคุณบอย
ตอนนี้ครับ
โอ้ยทำไมต้นนี้นะที่บอกว่ามีกำลังจะสุกทำไมมันมีหลายรุ่นจังอะ
เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม
เนี่ย
นะ
ผิวสวยมากนะคุณแจ๊ค
ผิวสวยพี่วิชิตมาดูเขา
มา
ได้ชิดแล้วอันนั้นไม่ได้ชิด
อันนี้
อันไหนคุณบอยเข้ามา
ครับ
อันนี้ชิดแล้ว
ไหนลูกที่จะกินได้
ครับ
คุณก็ขึ้นครับมันแอบอยู่ครับมังคุดชื่อสมชื่อฮะ
นู่นมันต้องแบบว่าดูแบบว่าด้านนอกมันจะมองเห็น
คุดอยู่ครับแอบอยู่
<laughs> แต่ด้านในใบมัน
อ๋อแต่เราไม่มีเครื่องสอยใช่ไหม
ใช่
พี่
มันบัง
ครับ
น้องเตกรขาเดี๋ยวพี่แจ๊จะกินให้ดูทีหลังแล้วกัน
อยู่ นะ
ดกมาก
เดี๋ยวปีแรกที่เรามีลูกไม้
นี่พี่น้องเตกรมาดูเนี่ยผิวสวยมากเลยเนี
ครับ คุณเช็ดห่นาครับ
ย มังคุดนะถ้าคุณไม่สังเกตนะคุณจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นลูกเพราะเขาจะแอบซ่อนอยู่
เนี่ย
ครับ
ใต้ใบ
ครับดู
แล้วผิวสวยมากเนี่ยผิวสวยเหมือนบิ๊กแจ๊สเลยอะแต่งตึง
นะผิวสวยผิวเนียนเลยนะ จ้ะ
นะฮะไม่แตกเหมือนบิ๊กนู
นะคุณดูเลยครับ
เนี่ย
นะ
พี่ดูนะมันอยู่แบบนี้มาหมดอ่ะอยู่ด้านหลัง
นะ มันออก
มีหลายรุ่นมาก
หลายรุ่นครับผมออกหลายรุ่นนะครับ
เนี่ยที่ผมว่า มันแปลกนะ
นี่เป็นดอกก็มีนะครับโอ้ยกำลังสวยเลยนะ
แล้วคุณดูนะบิ๊กนุผิวสวยมาก
เนี่ยฮะคุณเห็นไหมออกเนี่ยเป็นหลายรุ่นมากนะ
คุณบิ๊กนุนั่นน่ะลูกนั้นน่ะลูกนั้นน่ะสวยมากเลยพี่น้องแต่ก่อนค่ะ
เนี่ย
มังคุด
แล้ว
ยังกิน
คัดครับ
นี่ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ยังกิน
กินได้เดี๋ยวเอาน้ำปูนขาวมาใส่
ยังไม่ได้นะ เนี่ย
ทำมังคุดคัดไปเลย <laughs> นะ
พี่น้องแต่ก่อนนะ ย้ำนะว่าใครที่ปลูกมังคุดอ่ะ
นะครับผม
นะคะ ฉีดสูตรหนึ่งสูตรสองก่อนแล้วหลังจากนั้นก็
เนี่ยพี่ดูนะอันนี้ยังอ่อนเลยนะ
อันนี้นะลูกยังอ่อนอยู่แต่ผิวสวยลูกใหญ่มากฮะ
มันนะ
ลูกใหญ่มากนี่ยังอ่อนอยู่นะ
ใช่ใช่ยังโตได้กว่านี้อีกเยอะ
ใช่
เพราะเราบอกแล้วพี่น้อง
ใช่
เนี่ย
เกษตรกรขาสูตร 2 เนี่ยเขาจะสร้างเนื้อขยายลูกเพราะนั้น
ดูนะครับ ใช่
ถ้าใครที่เคยชินกับการใช้อะไรแบบเดิมๆเนี่ยคุณจะคิดว่าเฮ้ยทำไมลูกใหญ่แล้วทำไมยังเก็บไม่ได้เพราะของเรามันจะเพิ่มผลผลิตไงคะเพิ่มผลผลิตก็คือสร้างสูตร2สร้างเนื้อขยายลูกสูตร3ทำให้ผิวสวยขั้วเหนียว
นะ เนี่ยฮะ
และผิวสวยจริงๆคุณบิ๊กโน
เกรดส่งออกครับลูกใหญ่นะฮะ
โอ้
ใช่
นะนี่ราชินีแห่งผลไม้
นะ นะ
ผมยังเสียดายลูกที่ว่าสุกไม่รู้ว่าแม่แกขอตอนไหนผมจะให้
นะคะ
แม่ลอยไปแล้ว
ดู
ไม่เป็นไรพี่น้องเกษตรกรค่ะเดี๋ยวพี่แกไปแอบชิมแล้วมาบอก
ใช่ คือ ผมอยากให้พี่ได้เห็นนะว่า
ภูมิสวย
สี่ ลูกดูอ่ะ
4 ลูกโล
ใช่
โลละกี่บาทตอนนี้
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันแบบว่าเขาจะว่าเริ่มสุกอ่ะ
ไม่แน่ใจนะ คุณก็อย่าพูดไปนะเนี่ยทางนี้ทางผ่านเนี่ยนะ
นะ
<laughs> เป็นกล้องวงจรปิดไหม
นะ
<laughs> คุณบอยเห็นบอกว่าทั้งแปลงเนี่ยทั้งทุเรียนทั้งมังคุดเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้าที่จะใช้ธรณีสยามเนี่ยคุณลงทุนต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ค่ายาค่าทุกอย่าง
ล้านกว่าปีที่แล้วผ่านมา
ล้านกว่า
ปีแล้วล้านกว่า
ใช่
ล้านกว่า
ใช่
และปีนี้อะ
ปีนี้ไม่ถึง18,000 <laughs> ถ้าผมพูดไปไม่มีใครเชื่อ
8,000 เดี๋ยว ปีแล้วล้านกว่าปีนี้ 8,000
<laughs> จริงๆ
คุณวิกนุเดี๋ยวนะคุณบอยคุณมองกล้องแล้วคุณยืนยันว่าสิ่งที่คุณพูด
คุณไม่ เดี๋ยว
อันนี้ผมพูดจริงๆ
มาคือของจริง
อันนี้มาถามผมได้เลยผมอยู่ท่าชนะ
นะเมื่อกี้พี่บอยบอกว่านะครับ ถ้าใช้เนี่ยแบบเหมือนกับใช้เงิน100แกใช้20 บาทผมว่าไม่ใช่ 20 บาทละแกใช้8
ใช่
บาท
อันนี้ผมแบบว่าสมมติให้พี่ฟังไงว่ามันน้อยจริงๆแต่ที่จริงเลยมันยังน้อยกว่าเยอะ
เนี่ย
ร้อยกว่าเยอะเมื่อก่อนพี่น้องเกษตรกรขาเมื่อก่อนนะก่อนที่จะใช้ธรณีสยามนะคุณบอยบอกว่าทั้งค่ายาค่าอะไรเนี่ยลงทุนค่าปุ๋ยค่ายาเนี่ยล้านกว่าบาทแต่มาปีนี้ใช้ธรณีสยามอย่างเดียวเลยลงทุนแค่ไม่ถึง
ใช่
8,000
18,000
ใช่
คุณบอย
ระยะที่ผมฉีดมีแค่นั้นนะ
คุณทำได้ยังไง
นะ แล้วผลผลิตออกดีนะ
คุณทำให้เกษตรกรดูเป็นตัวอย่างแล้ว
ใช่
เราอะตั้งใจที่จะผลิตมาคุณบิ๊กนุนะ
ครับ
ตั้งใจที่จะผลิตมาเพื่อให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนจริงๆแล้วลดได้จริงแล้วลดได้เยอะด้วย
ครับ
นะครับผม
และที่สำคัญนะ
เยอะมากนะพี่นะ
ต้นทุเรียนของเขาจากที่เป็นท็อปทั้งแปลงใกล้ตายถอดใจจะขายทิ้งแล้วนะคะถอดใจไม่เอาแล้วปรากฏว่าฟื้นขึ้นมาพี่น้องเกษตรกรขาที่เราเก็บภาพมาดูเพราะนั้นวันนี้ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วถ้าใครอยู่แถวท่านะชัยยา
นะ
รู้จักเลย
รู้จักเลยเอามาดูได้เลยนะมาถามหาบอยท่าใหม่
ใช่ใช่คือแถวเนี้ยตอนนี้รู้จักกันหมดนะ
เธอ
ใช่ที่ผมบอกว่าถ้าต่อไปได้เห็นผมแบบเนี้ยเพื่อนๆผมก็เยอะด้วย
จริงเหรอ
นะ
ใช่ เขาเนี่ยนะไม่ใช่ท่าพระจันทร์นะนี่ท่าใหม่นะ
หน้าใหม่
เนี่ยเอาสมเด็จ
เอาไป
<laughs> นะพี่น้องเกษตรกรค่ะฝากด้วยนะคะไม่ว่า
นะ
ครับ
คุณจะปลูกอะไรนะคะธรณีสยามของเรานะเราทำมาให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนและลดได้จริงๆ
ครับ
แล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดจริงๆ
นะ
นะคะไม่เคยไว้ต้นละ500ลูกก็ได้ไว้
จริงๆ
ครับผม
นะคะแล้วก็ลดต้นทุนจากล้านกว่าบาทปีที่แล้วปีนี้แค่ 8,000 เอง
นะ
ดังนั้นคำพูดของเราพี่น้องเกษตรกรขาบิ๊กแจ๊สพูดพี่น้องเกษตรกรหาว่าเวอร์แต่นี่เกษตรกรพูดจริงแล้วเขามีชื่อเสียงแถวละแวกนี้ใครเห็นใครก็ต้องเชื่อไม่เชื่อมาดูได้เลยนะคะอ่ะ
นะ
ใช่ครับ
คุณบอยฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่หน่อยค่ะ
ครับ อันนี้ผมอยากให้ทุกคนและเพื่อนๆหรือว่าที่แบบว่าได้รับชมอยู่ตอนนี้นะ อันนี้คือผมพูดจากใจและเรื่องจริงเลย ผมใช้มาแล้วผมเห็นผลจริง แล้วก็คือแบบ มันได้เยอะจริงๆ แล้วก็เนี่ยผมมันอยากให้เพื่อนๆลองใช้ดู
เปิดใจนะคะ
ครับผมนะลองเปิดใจ
ใช่
แล้วคุณจะรู้ว่าของจริงมีอยู่
ดูนะ ครับผม
ถ้าแบบว่าใช้ไม่ดีจริงค่อยมาว่าผมได้เลย
จริง
นะครับผม
นะไม่ต้องว่าบิ๊กแจ๊สใช่ไหมมาว่าคุณบอยเลยคุณบอย
ใช่
นะ
กล้าการันตีให้เลยพี่น้องเกษตรกรขา
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปอีกไม่กี่ปีข้างหน้าคุณบอยจะกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้านนะ
สาธุเว้ย
37ยังน้อยอยู่นะ
นะครับผมนะไม่เกิน40ครับ
พี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวบิ๊กแจ๊สจะไปแอบชิมแล้วมาบอกนะว่าอร่อยขนาดไหนเพราะ
นะ นะ
ลูกที่สุกคุณแม่เก็บไปหมดแล้วไปค่ะคุณบิ๊กเนอะ
จ้าไปครับผมนะ
ครับ
ไปค่ะคุณบอย
ไปหาดูก่อนนะครับนะ